กิจกรรมที่ 4 การแก้ปัญหา ซึ่งเราจะมาเรียน coding สร้างภาพกันค่ะ
Coding สร้างภาพ มีรหัสคำสั่งดังนี้นะคะ S หมายถึงการกำหนดจุดเริ่มต้น ซึ่ง x คือพิกัดในแนวแกน x และ y คือพิกัดในแนวแกน y พิกัด 00 จะอยู่ที่มุมล่างซ้าย R หมายถึง ลากเส้นไปทางขวา 1 ช่อง L หมายถึง ลากเส้นไปทางซ้าย 1 ช่อง U หมายถึง ลากเส้นขึ้นบน 1 ช่อง D หมายถึง ลากเส้นลงล่าง 1 ช่อง เคาะ 1 ช่องว่างแต่ละคำสั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างที่ 1 รหัสคำสั่ง พิกัด 22 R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  U U L D L กันนะคะว่า เมื่อเรามาทำ coding สร้างภาพ จะเป็นยังไง พิกัด 22 นะคะ R ตัวที่ 1 ค่ะ ไปทางขวา 1 ช่อง R ตัวที่ 2 ด้านขวา 1 ช่อง R ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 นะคะ U คือขึ้นไปด้านบน 1 ช่อง U 2 ตัวนะคะ ก็จะเป็นขึ้น 2 นะคะ L คือไปทางซ้ายค่ะ 1 ช่อง แล้ว D ลงมาข้างล่าง 1 ช่อง L 1 ครั้งนะคะ ไปทางซ้ายค่ะ เป็นยังไงคะ ง่ายใช่ไหมคะสำหรับตัวอย่างของเรา เดี๋ยวเราลองมาดูกิจกรรมที่ 1 กันนะคะ เขียนผลลัพธ์ลงในตารางตามโปรแกรมที่กำหนดตามรหัสคำสั่งนี้นะคะ โปรแกรมนะคะคือพิกัด 12 R ทั้งหมด 6 ตัว U 3 ตัว L 4 ตัว D 2 ตัว และ R 3 ตัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ จากรหัสคำสั่งนะคะ พิกัด 12 ค่ะ R จำนวน 6 ตัวนะคะ คือไปด้านขวา 6 ครั้ง U 3 ตัว ขึ้นบน 3 ครั้ง L 4 ตัวคือไปด้านซ้าย 6 ครั้ง D 1 ตัวลงด้านล่าง 1 ครั้ง R 3 ตัว คือไปด้านขวาจำนวน 3 ครั้งค่ะ ตอนนี้นะคะจะเพิ่มรหัสคำสั่งสำหรับการทำงานซ้ำคือ nx นะคะ n หมายถึงจำนวนรอบ x หมายถึงคำสั่งที่ต้องการทำซ้ำ ถ้า x มีมากกว่า 1 คำสั่งนะคะ ให้ครอบ x ด้วยเครื่องหมายวงเล็บนะคะ เช่นคำสั่ง r 5 ครั้งนะคะ u 5 ครั้งก็จะเป็น 5r กับ 5u นะคะ ตัวอย่างที่ 2 รหัสคำสั่งโปรแกรมว่าพิกัด 22 6r 3u 2l d L 4u แล้วก็ 4r นะคะ จะมีผลลัพธ์เป็นยังไงนั้นลองไปดูกันเลยค่ะ พิกัด 22 นะคะ R 6 ครั้งนะคะ คือไปด้านขวา 6 ครั้ง 3U คือขึ้นด้านบน 3 ครั้ง 2L คือไปด้านซ้าย 2 ครั้ง D คือลงด้านล่าง 1 ครั้ง L คือไปด้านซ้าย 1 ครั้ง 4U คือขึ้นด้านบน 4 ครั้ง และ 4R คือไปด้านขวา 4 ครั้งค่ะ กิจกรรมที่ 2 เขียนผลลัพธ์ลงในตารางตามโปรแกรมที่กำหนดค่ะ รหัสคำสั่งโปรแกรมคือพิกัด 04 2R 4U 4R 2D 3L 4D 4R 2U และ R นะคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ จากรหัสคำสั่งดังกล่าวนะคะ มีผลลัพธ์ดังนี้ค่ะ พิกัด 04 นะคะ 2R คือไปด้านขวา 2 ครั้ง 4U คือขึ้นด้านบน 4 ครั้ง 4R คือไปด้านขวา 4 ครั้งนะคะ 2D คือลงด้านล่าง 2 ครั้ง 3L คือไปทางซ้าย 3 ครั้ง 4D คือลงด้านล่าง 4 ครั้ง 4R คือไปทางขวา 4 ครั้ง 2U คือขึ้นด้านบน 2 ครั้ง แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ R นะคะ ไปทางขวา 1 ครั้งค่ะ กิจกรรมที่ 3 นะคะ เขียนคำสั่งโปรแกรมตามผลลัพธ์ที่กำหนดให้นะคะ ครั้งนี้เราจะมาเขียนจากผลลัพธ์ไปยังโปรแกรมนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะถูกไหมค่ะ จากผลลัพธ์ดังกล่าวนะคะ จะโปรแกรมรหัสคำสั่งได้ดังนี้นะคะ พิกัด 10 4 วงเล็บเปิด U 2R 2U และ R ค่ะ วงเล็บปิด หรือจะเขียนในแบบของลำดับเป็นโปรแกรมดังนี้นะคะ พิกัด 10 U R R U U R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  เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการทำซ้ำ การทำซ้ำนะคะช่วยให้เราลดการเขียนโค้ดคำสั่งที่ซ้ำๆกันได้นะคะ ลดข้อผิดพลาดในการทำงานได้ค่ะสำหรับ coding สร้างภาพนะคะ ก็เป็นกิจกรรมตัวอย่างที่สามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ